นี่ละ50 บวก 50เป็นเท่าไหร่50 บวก 50ดึงมา
เป็น100นะครับ
บวกเลขเก่งก็นักเรียนอีกตัวกันหน่อยตัวนี้
ติดตามแนวทางเด็ดๆนะครับ ของหมอดูไก่น้อยได้ผ่านทางช่องฝนพารวยเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม แนวทางเด็ดๆนะครับ มีให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ
จะยุบสภาปีไหนจะยุบสภา ปีนี้ยุบสภาปีนี้แหละยาย
โอ้ยสภาพปีนี้เนี่ย
ต้องถามเรียนดอกปีนี้แหละปีนี้แหละยุบแน่นอนปีนี้ ต้องถามเรียนดอกปีนี้ยุบแท้ บ่เกินพฤษภาดอก5 บวก 5เป็นเท่าไหร่5 บวก 5ดึงมา ดึงมาอีก
5 บวก 5เป็น10โอ้แน่นอนอีหลีพี่น้องเอ้ย
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนครับนะครับ
โอ้
ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่ปากกาโหลหนึ่ง
12นะครับ โอ้แน่นอนอีหลีนะครับ
ไก่พาด้วยแม่
ไก่พารวยนะครับ
ไก่พาด้วยไก่พาด้วย
นางโลกไปจากรวยเขารวยแล้วก็ต้องนั่งได้น้ำเขาบ่เจ๊บ้าหัน ฮะ ถือกินบ่ บ่ต่ำก็500มันบ่เจ๊ ข้างบนว่าหันมันเบิ้ลหยังลูกข้างบนว่าหัน เบิ้ลหนึ่งมันบ่เจ๊
11เด้อ
แม่นบ่ไอ้เบิ้ลหนึ่งมันบ่ งวดสิมาอยู่นี่ขันอยากเบิ้ลหนีนางโลกเจ๊มีหนีบ่ เบิ่งดวงให้พร้อมข้ามเลขให้พร้อมนางโลก3 นาที ขันอยากเบิ้ลหนีนางโลกงวดสิมาอยู่ในนี่นี่ นี่นี่นี่งวดนี้นี่งวดนี้ นางลงเขาสิได้ บ่นางลงบ่ได้อะไรนางลง
เอานั่งลงกัน
เสียค่าผู้ค่ายก่อนมานางลง บ่นางลงบ่ได้นางสาพี่เบิ่งดวงก่อนเสียค่าค่ายก่อนแล้ว8 บวก 8เป็นเท่าไหร่8 บวก 8
ยัง
16
ดูลายมือดูลูกดูแฟนดูกิ๊กดูกั๊กดูได้ทุกอย่าง ลูกจะได้พึ่งไหมผัวจะได้อีกไหมดูได้หมด เสียครั้งเดียวดูได้ทั้งบ้านได้เลขพร้อม งวดหา19เจ้ามือตายทั้งคืนอยู่เลย ทั่วโลกฮอดดูไบออสเตรเลียเขาโอนไม่ผมพูดละแสน2 แสนเหมือนกัน ผมได้เงินเกือบ2 ล้านด้วย เขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่เขาซื้อดอกกุหลาบให้กัน
14นะครับซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่14เด้อท่านผู้ชม
ไม่สิเมียเสียว่าดอกกุหลาบอ่ะสิแต่กิ๊กเดี๋ยวมันทาด้วยเจ้าสิเมียเด้อเมียยองมาได้พอสิเมียเสื้อไผ่เมียได้ไหม ได้แล้วเขาบ่ย้ายว่าหันน่ะ สิกินบ่ ข้างล่างงวดที่แล้วออกหยังลูกข้างล่างงวดที่แล้ว
92นะครับ
92
โอ้ยมันแม่นอยู่อันนี้มันคือแม่นแท้
โอ้ยแม่นบ่แม่นบ่ซั่นจะว่าเบิ่งซั่น วันหน้านางลงนี่เขาจะได้มาใกล้ๆจะได้มา ใกล้ๆจะได้มานั่งลงพี่ มานั่งพี่เขาจะได้ งวดหน้าอยู่ในนี้ผู้ใดนางลงมาต่อให้รถ นางลงเขาจะได้มันเลขมันอยู่ในนี้ นี่งวดสิมาอยู่ในนี้ นี่วันที่16อยู่นี่นี่วันที่16เจ๊เขาเจ้าได้นางลงเลยเขาจะได้น้ำเขาบ่ว่าหัน ที่กินบ่ มันออกอย่างหนึ่งหนึ่งบ่ ข้างบนงวดที่แล้วเบิ้ลอะไรลูกข้างบนงวดที่แล้วเบิ้ลอะไร ดึงมา
11
เบิ้ลหนึ่งบ่เจ๊งวดที่แล้วแม่นบ่
แม่นคักแม่นแน่เด้อท่านผู้ชม
งวดที่มาอยู่นี่อาจารย์เมื่อนี้นางลงเจ้าซ่า
แม่นคักแม่นแน่นะครับเนาะเอา
เบิ่งดวงพ่อหมายเลขความเร็ว
ติดตาม แนวทางหมอดูไก่น้อยผ่านทางช่อง
นี่นางลง
ฝนพารวยเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม
ผู้ใดมีหนี มีอยู่10ลบออก5เหลือเท่าไหร่10ลบ5
โอ้แม่นครับแม่นครับ
10 ลบ 5เหลือ5อีหลีแม่นบ่ครับ โอ้นะครับมาเกียงคักเกียงแน่เถอะ
ไก่นำโชค
ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืม ปากกา3โหลมีเท่าไหร่ปากกา3โหล
ปลา3 โลไม่ได้โอ้โตโตโต
36
โอ้คือเก่งว่ะไก่น้อยตัวนี้
อ๋อ อ๋อมันมี 36อีหลีบ่คุณแม่
ฮะ ฮะ
36 อีหลีบ่
ไว้ถามไก่ดูล่ะ
โอ้นะครับ
ไก่ว่าเดี๋ยวข่อยก็ว่าน้ำไก่ตัวไก่มันแม่นเนาะ
โอ้แม่นคักอีหลีแม่นบ่คุณแม่
เดือนนี้คือเดือนแห่งความรัก ผ่านไปแล้ววันแห่งความรัก โอ้มาท่านหอดโอ้มาท่านหอดสิเนาะ
เอา
มาท่านหอดตัวไหนแม่บ่รักบานไกล
บ่ทันได้ฮอดนะครับ
ใกล้เลยเด้ใกล้เลยเด้
โอ้ ไกลตัว เดือนนี้มีกี่วัน
ว้า
อ๋อ
ดึงมา
28
28วันในเดือนนี้นะ
เก่ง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 
เดือนแห่งความรักมี
โอ
โอ้
28วันเด้อ
้
มี28อีหลีบ่คุณแม่เดือนนี้
ฮะเออแมนแมนแมน
โอ้นะครับรับประกันได้แม่นบ่
ความรัก
มันบ่ฮอด 31 28มื้อ
โอ้นะครับ โอ้มี28มื้อแม่นบ่
แม่น
โอ้ผมก็เคยเห็นคือกันล่ะคุณแม่เอ้ย
ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไรข้างบนงวดที่แล้ว บนงวดที่แล้วดึงมา
11 โอ้บ่นงวดที่แล้วก็ยัง11อีกอยู่พี่น้องเอ้ย
งวดต่อไปอยู่ในนี้
งวดนี้ดิงวดนี้ดิ
นี่ได้งวดต่อไปนางลงก็จะได้
งวดต่อไปมันบ่กล้า
ไปได้งวดต่อไปนางลงโลด
ลอตเตอรี่เจ้าอยู่บ่นี่
ของคุณพ่อครับ
ยืนตาเหลี่ยมแม่แม่อยู่นี่บ่ได้จะค้นงวดต่อไปมันอยู่ในนี้
มานั่งสนะนั่ง
นางลงนางพี่นางสาดพี่จะได้ น้ำเขาบ่ย้ายว่าหันเจ้า
บ่ซื้อเลข
หวยบ่ซื้อบ่ได้เที่ยแล้ว ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไรข้างล่างงวดที่แล้ว
เจอของแท้ไก่นำโชค
นั่นน่ะ
92
ไก่โอ้ไก่มันแน่นเนาะ
นี่งวดที่มาอยู่นี่ยายนางลง3 นาทีได้แล้วสิเบิ่งให้แล้ว เบิ่งลายมือให้พร้อมข้ามเลขให้พร้อมแล้ว เนี่ยนี่วันที่16อยู่นี่ ได้นางรถต่อได้พูดไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านผู้เดียว เบิ่งลายมือแล้วข้ามเลขให้พร้อมแล้ว เสียครั้งเดียวดูได้ทุกอย่าง ลูกเป็นยังไงเมียเป็นไหนผัวเป็นไหนเบิ่งได้เบิดครอบครัว ประเทศไทยมีกี่จังหวัด มาดูประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เด็กอยู่ได้คลิปคือตัวใหญ่
นี่แหละของแท้
77 จังหวัด
777โอ
ตัวมันใหญ่เหรอ้ยายนางลงตัวหานางลงแป๊บเดียวนางสารเลยเกิดพศยังบอก
แม่นแม่น
77จังหวัดเด้อท่านผู้ชม
ได้ทั้งลูกทั้งผัวยาย
71จังหวัดครับ ประเทศไทย
ฮัลโหลครับยังไม่ว่างช่วงบ่ายสองก็โทรมานะครับยังไม่ว่างนะ บ่ายสองก็โทรมาครับบ่ายสองบ่ายสามนั่นแหละ
ขอยุติการไล่
เกิดพศยังย้ายบอกมา
ไก่นำโชค
เดือนหยัง
แม่น
เดือนหยังย้าย
ยังไม่ได้จ้ะ
วันหยัง
ยังจ้ะ
ลูกหลานย้ายเกิดปีกระต่ายเหมือนว่า
จ้า
เอาลำย้ายจากบาทรวยหลายเอาหลายรวยหน่อยเอาหน่อยอยากให้เขาเอาหน่อยเอาหลายย้าย
จ้า เอาละแต่
อะไรแต่วาสนาเอากี่บาทมา รวยหรอกยายจะวาสนาดีเราเอา200ยาย
200นะครับ
อนาคตที่รวยเราจะเอาใส่วาสนาดีด้วยเจ้า
จ้า
อนาคตจะร่ำรวยได้เจ้าเด้อ
6แล้วจ้ะ
อนาคตจะร่ำรวยเจ้าวาสนาดีหรอกยาย อนาคตจะเป็นคนมีสตังค์ได้เจ้าเด้อ อนาคตไม่ลำบากเด้อ ปีนี้ถือได้น้ำเขาเที่ยวว่ายายเจ้า
อ๋อได้แต่ทุนจ้ะงวดบางยานเนี่ย
โอ้ถืออยู่ติ
จ้ะ
ถือบนถือล่าง
บนจ้ะ
ถือบน ใจบ่ใหญ่ติเจ้า
จ้ะ
บัดนี้0660เจ้าซื้อไว้สูงวดได้ยายเด้ออายุเจ้ากับพศเด้อ
จ้ะ
6006เลขตัวเดียวปีกายออก3 4ปีออกดูพศเกิดเจ้าเป็นเลขมงคลเด้อปีกระต่ายเจ้า ปีนี้พึ่งช้างจะได้ลาภก้อนใหญ่ยายเด้อได้เงินเดือนพร้อมเด้อเจ้าเด้อ เกิดมาเคยขี่ช้างบ่
ยังจ้ะ
ช้างหมายเลข40หมายเลข40มา หมายเลข40ดึงมาดึงมาอีก
โอ
ดึงมาไกลๆดึงมาอีก
้ ก็บอกได้ครับบอกได้แน่แต่ท่านผู้ชม
ยาย ขี่ข้อสั่งมือยาวสาวได้เรา60ไปยายปีนี้เด้อได้เงินเดือนเด้อ
จ้ะจ้ะ
เอานี่งวดสิมาอยู่นี่ไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านใจผู้ใดเบิ่งน้ำได้ยายเด้อ ถือเด้อถ้าบุญน้ำกันหน่อยจะพันได้ล่ะ ฟังเด้อปีนี้ท่านพึ่งช้าง
จ้า จ้า
จิตใจสว่างดวงชะตาดี ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียนถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอายุโดนเติบย้าย80 90ไปดอกเผลอๆเข่าลอยได้เจ้าเด้อใส่เบิ่งลายมือกันนะ
บ้านนั้นบ่อยาก
ทางนี้ทางนี้
บ้านนั้นบ่อยากได้นะจ๊ะรวย
คนทำมาทำมวยเราเจ้าสิด้วยไปไหนอยู่ย้ายรถบาททองมีหมดเป็นกระต่ายเทวดาเดียวเจ้าวันปีกระต่ายเด้อตัวคุ้มทองหมายเลข9อนาคตที่มี9
จ้า
บาทอยู่เด้อยายทองเด้อ
จ้า
ตอนนี้ฮอดไป
ยังจ้า
บ่ฮอดต่อไปได้ฮอดอีก2 ปีก็รวยได้ยายเด้อพอบ้านยังบ่
ยังจ้า
แล้วเกิดพ่อสอหยัง
เอาบ่รู้เขา
เอาบ่รู้ติเอาบ่รู้โทรถามบ่ดังเด้อเบอร์โทรเอา
จ้าจ้า บ่เป็นหยังจ้า
เอาแล้วเบอร์โทรไว้ให้อยากได้ลอตเตอรี่อยากได้อยากทำบุญน้ำกันหน่อยก็โทรมาเด้อเอาบ่12
จ้าจ้า
ล้านเดี๋ยวมันตอนให้
เอาแม่
เอาบ่
อยากได้ตัวเนาะ
เอามาลอตเตอรี่มา
เอา
ถือทำบุญจากล้านเด้อยายเด้อ
ลอตเตอรี่มาบัดนี้เฮา
จ้า
2 ล้านนะครับ
เอาลูกละ
เอา12 ล้าน
ถ้าได้ 12 ล้านยายเห็นจักล้านอยู่โอเคบ่
จ้า
เอาลูกละ12 ล้านใบไหน
จ้า
จิกมาลูก12 ล้านใบไหนไม่รู้
มาเลยจ้า
ตัวนี้ยาย062ยายเอาขายยาย62 062ได้ไปแล้ว
ขาดบ่ถึง12 ล้านโมคาเด้อจ้ะจ้ะ
12 ล้านบ่ต้องเอาขันถือทำบุญน้ำละ2
โมค่ะจ้ะ
เด้อท่านผู้ชม062นะครับ
ล้าน ได้ไปแล้ว
อย่ามาเอาข่อยออกเด้อพี่เจ้า
ออกรถ
บ่แม่นเอาออกแล้วบ่นั่น
บ่ออกก็ได้ออกแล้วล่ะ
แหน่
ออกแล้ว YouTube
เดี๋ยวออกทีวีออกทีวีดังตัวไป
ข่อยเนาะ
ออกแล้ว
อยาก
220 แม่
เจ้า
062
ออกทีวีดังตัวใหญ่เห็นคนเห็นตัวทีวี
ไอ้เนาะ โอ้ยข่อยสิได้ซื้อลืมบอกมาเอาข่อยออกเป็นหยังข่อยบ่ได้จักใบจ้ะ
ออกรถออกทีวีผมไม่ออกดูครับ งวดที่แล้ว
สองเท่าไหร่
220จ้า
สอง
ฟังงวดที่แล้วข้างล่างออกอะไรข้างล่างงวดที่แล้วดึงมาอีกนั่นเห็นบ่งวดที่แล้วข้างล่างเนี่ยงวดที่มาย้ายได้ไปแล้วผู้ใดจะได้นั่งลงอยากได้บ่ย้ายนั่งลงแม่งวดที่มาอยู่นี่อยากได้หมดนี่นั่งลงเลย
92 นะครับ
เบิ่งดวงแล้วให้เลขพร้อมเร็ว ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืม
ดูก่อนครับ
มีตัง500 บาท ซื้อลอตเตอรี่ไป300ตัง500เหลือเท่าไหร่